ผมเข้ามาแล้วนะทุกคนคือด้านในนี่คือยิ่งใหญ่มากคือสวยมากเลยทุกคนแบบถ้าแม่ผมกำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับผมอยากจะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมจะพาคุณแม่ผมมา ที่แบบนี้ ให้ได้
عليك صلى الله O Muhammad, peace and blessings on you every day.
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มัสยิดฮายาโซเฟียประเทศตุรกีกันครับใช่ด้านหลังนี่แหละน่าจะใช่คือผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าที่นี่มันกว้างมากทุกคนพอผมเข้ามาใช่ป่ะเขาบอกว่าที่นี่ใช่ใช่ป่ะแล้วผมหันไปฝั่งนี้ก็มัสยิดอันนี้ก็มัสยิดอันนู้นก็มัสยิดทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่าอันไหนหรือว่าทั้งหมดอะไรยังไงคือผมไม่รู้จริงๆนะโอเคแต่ว่าผมเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในด้วยนะฮะโอเคตอนนี้ก็ survey ก่อน นี่มาดูมัสยิดดีกว่าทุกคนเห็นปะนี่ด้านหลังผม คือใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็หินที่เขาทำ ดูเป็นหินที่แบบ มีอายุอะทุกคนแบบน่าจะเก่าแก่น่าจะมี ประวัติศาสตร์อะไรสักอย่างทุกคนนะ มีประตูทางเข้า นะครับก็ ใหญ่นะ โอ้ทุกคน
ดูนั่นว้าว
ว้าวทุกคนดูผมถ่ายกล้องนี้ด้วย
ว้าวมากว้าวมาก โอ้โห
โอ้ ทุกคนดูประตูดิประตูอย่างใหญ่เลยทุกคน ดูคนนี้เข้าไปดิแล้วก็เทียบกับประตูอะ
ดู
คือคนดูเล็กไปเลยอะ อ้าวทุกคน นี่คือมัสยิดหรือว่าอะไรอะทำไมมันมีสัญลักษณ์ไม้กางแขนด้วยทุกคนเห็นป่ะ งงเดี๋ยวไปถามพี่นิว พี่นิวสังเกตป่ะ
อะไร
มันคือมัสยิดหรือว่าเป็นอะไรอะทำไมมีไม้กางแขนด้วย เห็นป่ะ เห็นป่ะเนี่ยบนเนี่ย
ในไม้กางเขน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ได้เห็นเมื่อกี้มีคนอาบน้ำละหมาดอยู่
ใช่หรือว่ายังไงผมงงมากทุกคนตอนนี้
อืม
ตกลงมันคืออะไรกันแน่ทุกคนก็ด้านนอกเราก็เห็นที่อาบน้ำละหมาดนะ งง ตกลงมันคืออะไร แล้วยังไง อันนี้ก็
เป็นอะไรวะ
แล้ว คือเป็นสถานที่สำหรับชาวมุสลิมหรือว่าเป็นสถานที่สำหรับ ชาวคริสต์ที่มา เขาเรียกว่าทำศาสนกิจอะทุกคน ฮะแต่ก็มีการอาบน้ำละหมาดนะ เดี๋ยวผมมาอาบน้ำละหมาดก่อนแล้วกันนะแล้วก็ใช่ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในอีกรอบหนึ่งนะ เป็นไงพี่ เย็นเหรอ โหผมเหยียบตรงนี้ยังเย็นเลยทุกคนพอผมถอดรองเท้านะ
อ๋อ
ทำไม
โคตรเย็น เย็นมาก เหมือนอาบน้ำที่แบบน้ำแช่เย็นน้ำในตู้เย็นจริงๆเลยครับทุกคน
เฮ้ยอยากลองแล้ว พี่นี่บอกว่าน้ำนี่เย็นมาก <laughs> พี่อาบน้ำได้ไงวะเมื่อกี้ เย็นมากครับทุกคนน้ำเขาเย็นมาก ไปหาที่นั่งใส่รองเท้าก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าฝั่งนี้นะฝั่งที่เป็นเหมือนมัสยิดนะ ฝั่งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ โอเค นี่พอเราเข้ามาเห็นป่ะเหมือนจะมีการแยกจริงๆด้วยอันนี้เป็น มัสยิดหรือเปล่าอันนี้เป็นโบสถ์หรือเปล่าแต่แค่อยู่ติดกันอะทุกคน มีความเป็นไปได้เพราะว่าผมเข้าไปเมื่อกี้ผมรู้สึกงงมากๆนะว่าแบบเฮ้ยทำไมในมัสยิดมีไม้กางเขน ใช่ไหมมันไม่น่าใช่อะทุกคนแต่ฝั่งนี้อาจจะใช่ สบายใจละคือแรกๆผมจะไปละหมาดผมนึกว่าต้องไปละหมาดในนั้นไง ผมก็ไม่ค่อยสบายใจอะไร ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปละหมาดกันข้างในนะครับ พอผมเข้ามาเป็นสุสานนะทุกคน ว่าจะเข้ามาละหมาดแต่เป็นสุสาน ผมเริ่มงงแล้วเราไม่ได้มีการหาข้อมูลมาก่อนด้วยตกลงคืออะไร แต่ดูจากสถานที่นี่เหมือนจะเป็นมัสยิดนะ เพราะว่าดูจากอักษรนะทุกคน เห็นปะ ใช่แล้วก็มีข้อความอะไรอีกมีมุฮัมมัดด้วยแล้วก็ มีอีกหลายข้อความเลยซึ่งผมอ่านไม่ออกผมอ่านออกแค่ตรงนั้น เอาเป็นว่าเราออกก่อนแล้วกัน คือผมงงจริงนะ พี่นิวก็ไปเดินฝั่งนู้นละ ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเป็นอะไร เป็นอะไรพี่ตรงนั้นไม่ใช่เหมือนกันเนี่ยตรงนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกัน แล้วเราต้องไปละหมาดที่ไหนเนี่ย งง มามัสยิดแต่ไม่เจอมัสยิด ตอนนี้คือไปดูทั้งนี้ นี้แล้วก็นู้ก็ไม่ใช่ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นโบสถ์ ผมงงอะทุกคน ผมมาแล้วก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนด้วยอะ ก็เลยไม่รู้อะไร ผมเห็นสองคนนั่นกำลังดูอะไรอยู่ทุกคนเห็นป่ะ น่ะเดี๋ยวผมไปดูบ้างดีกว่า โอ้โหทุกคน ผมไม่กล้าดูที่แรกผมบอก ผมไม่รู้ว่าคืออะไรดูจากทรงแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ เขาดมกลิ่นเหรอ อ่ะ นี่ด้านในก็ เหมือนมีใยแมงมุมอยู่ But I don't know.
<laughs> Sorry sorry เขามาทักเขามาพูดอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกันผมบอกว่าผมไม่เข้าใจภาษา
เขาน่าจะถามว่ามันคืออะไรอ่ะ
ใช่ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันไงแต่ลูกสาวก็น่ารักนะตกลงที่นี่คืออะไร
เออ เออที่เก็บศพสุลต่านน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
สุสานอะไรอย่างงี้นะ
เรื่องราวอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสุลต่านอ่ะเพราะว่ามันมีสุลต่าน
ประวัติศาสตร์
หลายชื่อมากแต่ว่าตอนนี้เราไปหาที่ละหมาดกันก่อน
ใช่ไปหาที่ละหมาดกันก่อน อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าอีกรอบหนึ่ง Hi <laughs> โอเคเข้ามาบายบายกล้อง ผมเข้ามาในนี้อีกรอบทุกคนนะก็เห็นชัดเจนเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นมัสยิดครับทุกคนเพราะว่ามีชื่ออัลลอฮ์แล้วก็มีชื่อนบีมูฮัมมัดทุกคนนะเห็นปะ นั่นน่ะ ใช่แต่เมื่อกี้ครั้งแรกที่ผมมาผมเห็นไอ้นี่ไงผมเห็นไอ้นี่ก่อนที่ว่าเป็น ไม้กางเขนอ่ะทุกคนผมก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ใช่มัสยิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราดูไม่สุด โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วกันนะ ผมเข้ามาแล้วนะทุกคนคือด้านในนี่คือยิ่งใหญ่มากคือสวยมากเลยทุกคนแบบ คือผมไม่รู้ว่าในกล้องที่ทุกคนเห็นอ่ะมันจะสวยอุ้ยโทษ <laughs> โทษใครว่าโดนเหล็ก <laughs> คือไม่รู้ว่าที่ทุกคนเห็นในกล้องมันจะสวยเท่าตาเห็นหรือเปล่าทุกคนนะคือ มันใหญ่มันยิ่งใหญ่มันแบบ มีลวดลายมีอะไรคือผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ รู้สึกได้ว่ามัน เป็นอะไรที่ ใหญ่มากๆ ตอนนี้นะครับผมเข้าไปในโซนสำหรับการละหมาดแล้วนะแล้วก็ละหมาดเรียบร้อยแล้วก็ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายผมไม่อยากจะเสียงดังคือมันเป็นโซนสำหรับเขาแบ่งให้แล้วไงแบบไม่เสียงดังอะไรเงี้ยนะโอเคผมออกมาแล้วก็มารีวิวนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะเป็นโซนสำหรับ น่าจะเป็นสำหรับมาเยี่ยมชมนะครับคือผมไม่รู้นะว่าโซนเนี่ยกับโซนนั้นมันแตกต่างกันยังไงทุกคนนะแต่ที่แน่ๆคือโซนนั้นสำหรับไว้ละหมาดใช่ป่ะแต่โซนนี้ไม่แน่ใจน่าจะสำหรับการเยี่ยมชมทุกคนแล้วก็เมื่อกี้นะผมสังเกตนะอาจจะเข้ามาเนี่ย เป็นผู้หญิงนะจะต้องปิดผ้า ปิดผมก่อนนะฮะก็คือใส่ผ้าคลุมประมาณนี้นะถ้าไม่ใส่ก็คือเขาไม่ให้เข้าก็คืออาจจะได้แค่ด้านนอกนั่นนะทุกคนใช่แต่ถ้าจะเข้ามาก็ ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นการให้เกียรติสถานที่อะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะเอารูปสวยๆในนี้แล้วกันเป็นความทรงจำว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเคยมาแล้วก็อีกอย่างนึงนะเวลาผมอยู่ในเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเอ้ย อยากจะชวนแม่มาอยากจะพาแม่มาให้ได้อะไรเงี้ย คือ แม่ผมอ่ะเขาชอบมาแบบนี้เขาชอบดูรูปแบบนี้ถ้าผมพาเข้ามาเนี่ยเขาน่าจะชอบมากๆเลย ถ้าแม่ผมกำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับผมอยากจะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมจะพาคุณแม่ผมมา ที่แบบนี้ ให้ได้ที่ผมเซนซิทีฟมากเวลาพูดเรื่องนี้คือ ผมอยากจะพาพ่อและแม่มา แต่ผมทำไม่ได้ แต่ว่าผมยังมีโอกาสที่จะพาแม่มา ผมจะพาแม่มาที่แบบนี้ให้ได้ มากับผมแหละ ถ้าแม่ผมดูวิดีโอนี้อยู่นะ <laughs> แม่ผมต้องดูแล้ว แม่ผมชอบดูวิดีโอผม <laughs> ก็ออกมาแล้วนะครับจากมัสยิดตอนนี้ก็รู้สึกดีมากๆนะฮะที่ได้ไปละหมาดที่นั่นนะครับได้ไปเล่าให้ลูกหลานฟังอะไรเอ้ยครั้งหนึ่งพ่อเคยมาตรงนี้นะอะไรเงี้ย <laughs> ได้ไปโม้ โอเคสวยมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปที่อื่นต่อนะฮะไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้ทุกคนนะแนะนำกันได้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
عليك صلى الله, O Muhammad, peace and blessings on you every day.